เป็น feel ที่อยากดูมาก
พี่ดิวเหมือนเก็บกดเลยป่ะมันใส่ทุกช่วงเวลาเลยอ่ะ
สี่คนตอนเดินมาปุ๊บหล่อมาก
พอดู อี พี หนึ่งจบปุ๊บ อี พี สองมาได้เลย
จิกหมอนแน่นอนเตรียมเลยหมอนผ้าห่มขาดแน่ๆเปิดมาฉากแรกก็คือกรี๊ด
เตรียมทิชชู่ได้เลยค่ะเลือดกำเดาไหลแน่นอน
อย่าพลาดนะคะ ทุกคนหล่อมากค่ะ
ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
เคมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบดูแล้วเราแบบ
จิ้นเลย
Like every others act really well and they're really brave and smart.
ขอบคุณที่เคารพนิยาย แฟนนิยายเคารพนักเขียน ทุกอย่างมันออกมาดีมาก ขอบคุณมากจริงๆค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย